เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้า เออมันยังไม่ตาย เอ้า ไอ้ไทยมันกลัว เอ้า มันไอ้ไทยมันไม่กลัวเลย จุ๊มเหม่งไม่กลัวเลย จุ๊มเหม่งมีอะไร ใช่จุ๊มเหม่งไหมอ้าวไม่ใช่จุ๊มเหม่ง นี่พี่ไทยเอง พี่ไทยทำไมนอนนิ่งจัง หรือพี่ก้าวให้พี่ก้าววิ่งข้ามเฉยเลย เอ๊ะ ดูหน้าหมาสิ อ้าวยังนิ่งเหมือนเดิมเลย จุ๊มเหม่งเป็นไง
จุ๊มเหม่งเป็นไรจุ๊มเหม่งมาเหี่ยว
ฮะ จุ๊มเหม่งเป็นไร จุ๊มเหม่งมีใหญ่ จุ๊มเหม่งมีใหญ่ อ้าวไม่ใช่จุ๊มเหม่งเหรอนี่ อันนี้พี่ไทยเองไม่ใช่จุ๊มเหม่ง
นอนอีกแล้ว ให้เขาวิ่งข้ามเฉยเลยพี่ไทยเนี่ย